ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่น่าสนใจน่าใช้มาให้ดูกันนะคะสำหรับใครที่อยากเข้าวงการรถไฟฟ้าแต่ยังไม่กล้านะคะ แนะนำให้เข้ามาสู่วงการไฮบริดก่อนนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ คันนี้เป็นออปชั่นตัวท็อปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะสำหรับ Honda HRV e:hev นะคะ ตัวไฮบริดของเขานะคะ เป็นตัวท็อป RS เลยนะคะ สีขาวมุกสวยๆ กระจังหน้าเท่ๆ พร้อมโลโก้ H เส้นสีฟ้านะคะ เพื่อความเป็นเอกลักษณ์ของไฮบริดนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ RS เลย ไฟหน้า Daylight นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ทำงานสลับกันกับไฮบริดนั่นเองนะคะ นี่ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดี Bridgestone ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว ที่ปลายกระจกนะคะ เป็นไฟ LED ด้วยนะคะ และนี่คือกล้องด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนะคะ มือจับนะคะทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยค่ะ สำหรับด้านหลังของคันนี้ทุกคนดูสินะคะ รถสวยกริบเลยนะคะ นี่พลอยถ่ายในร่มนิดนึงนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงจะบ่ายแล้วนะคะ ต้องหลบแดดกันนิดนึงไม่ว่ากันนะคะ เป็นสีขาวฉ่ำๆเลยค่ะ ด้านหลังก็จะได้ลายเส้นนะคะ ที่เป็นไฟยาวๆเลยนะคะ ชุดไฟ LED มาให้นะคะ HRV นะคะ e:hev คันนี้เป็นตัว Top RS เลยนะคะ ได้กล้องด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ ประตูท้ายนะคะ เปิดปิดไฟฟ้าค่ะ แตะปุ่มยางนะคะ ประตูท้ายก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลย สำหรับภายในนะคะก็โปร่งโล่งสบายนะคะสะอาดมากๆนะคะ ไฟส่องสว่างให้คอเกี่ยวแขวนมีให้ครบเลยนะคะ เบาะพับราบได้นะคะ แถมเขายังมีม่านกั้นโซนนะคะเดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดู ม่านกั้นโซนแบบนี้นะคะทำให้ระวังของด้านล่างนะคะ ช่วยเก็บพื้นที่ปลอดภัยนะคะ มีม่านที่แบบว่ากั้นแสงให้ด้วยนะคะมาสำหรับเบาะนะคะ ก็พับราบได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของ ที่นั่งของผู้โดยสารเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ ได้ชุดเบาะนะคะสวยๆเลย เบาะนี่คือสัมผัสนุ่มนะคะ สัมผัสลื่นด้วยนะคะ ปกติเบาะจะเหนียวเหนียวติดตัวใช่ไหมอันนี้ไม่ค่ะนะคะ ให้ความเย็นนะคะ แล้วก็มีลายฉลุแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นความสปอร์ต luxury เลยนะคะ ช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยนะคะ เพดานก็เป็นในส่วนของเพดานแก้วนะคะ หลังคาแก้วแบบนี้มาให้ด้วยทุกคนนะคะ มีคลิปสามารถถอดออกได้นะคะ ไม่ใช่สลูปนะทุกคนแต่เป็นหลังคาแก้วนั่นเองนะคะ นี่ด้านบนเพื่อนดูได้เลย นี่จ้ะหลังคาแก้วกว้างๆเลยนะคะ เอาละสำหรับที่นั่งคนขับเป็นยังไงมาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งของคนขับนะคะก็จะได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังชุดเดียวกันลายเดียวกันดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถปี 2022 นะคะไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 14,000 ทุกคน ไมล์น้อยสุดๆแล้วนะคะ ปกติจะเจอไมล์ 4-5 หมื่นโลถือว่าวิ่งปกตินะ แต่ตอนนี้พูดได้เลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะคะ ถ้าใครเห็นแล้วรีบคว้าไว้เลยนะ ปุ่ม Push Start อยู่นี่นะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยทุกคนนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็น Multi Function มี Paddle Shift ให้ด้วยค่ะ Cruise Control มีมาให้นะคะ แจ้งเตือนออกนอกเลนใดๆ มีให้ครบเลยนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยครบครันเลยนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงปรับซอสต่างๆ speaker รับสายวางสายได้หมดเลยนะ จอตรงกลางนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยอะทุกคนนะคะ ได้ในส่วนของจอใหญ่ๆ เป็นจอทัชสกรีนเลยนะคะ วิทยุ USB iPod Bluetooth โทรศัพท์แอปพลิเคชันต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของกล้องหลังค่ะ กล้องหลังคมชัดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตา ถัดลงมานะคะแอร์ก็จะสามารถนะคะดูได้เป็นตัวเลขนะคะดิจิตอลแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนปรับแรงลมได้ทิศทางอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อุณหภูมิอยู่นี่แล้วนะคะ สามารถกดปุ่ม auto ได้เลยนะคะ ถัดลงมานะคะในส่วนของ USB นะคะนี่สามารถชาร์จนะคะ ชาร์จสายชาร์จไฟ USB ตรงนี้ได้นะคะ อันนี้เป็น USB อันนี้เป็น Lightning นะคะ ก็สามารถวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แถมยังมีในส่วนของ นี่นะคะ wireless charge มาให้ด้วยนะ วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยค่ะ ในส่วนของโซนเกียร์นะคะ ก็จะมี drive mode นะคะนี่เบรกมือนะคะ มาให้ด้วยเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะ book service ติดรถมาให้ ภาษีพรบเราต่อให้และนี่คือซันรูฟด้านบนนะคะ เปิดปิดได้เลยนะทุกคน รถก็จะได้ feel แบบ มีแสงเรื่อยๆเข้ามานะคะ แบบเป็นแสงที่ คือกันแดดได้อะทุกคนนะคะ มีแผ่นกันแดดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ม่านบังแดดนะคะนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยอะทุกคนนะคะ ใหม่ขนาดนี้นะคะ ไม่รักได้ยังไง นี่ค่ะคือไฟ LED นะคะ แล้วก็ทุกอย่างคือพร้อมใช้งานแล้วก็ใหม่กริบมากๆเลยนะคะ รถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะคะ ทุกคนเราเปลี่ยนถ่ายนำ้มันเครื่องให้ด้วยนะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะแบบนี้นะคะ อุ่นใจได้เลยนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ Honda HRV e:hev นะคะ ตัว Hybrid นะคะ เป็น 1.5 สลับ Hybrid นั่นเองนะคะ ตัว Top RS เลยนะคะ กับออปชั่นท็อปๆแบบนี้นะคะ ภายในนั่งได้กว้างๆเลย รถสวยใหม่มากๆนะคะ กับราคาพิเศษเปลี่ยนจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยค่ะ วันนี้เอาไปเลยค่ะที่ 899,000 บาทค่ะผ่อนเพียง 14,999 บาทเท่านั้นนะคะ ใครพร้อมแล้วนะคะ เป็นเจ้าของได้ง่ายค่ะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ 999 คือจบทุกอย่างในการออกรถค่ะ